สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชีวิตนี้ต้องมีพันวัดนะคะ รวมไปถึงถ้าเพื่อนๆท่านใดเล่น Facebook นะคะ สามารถไปกดติดตามที่เพจชีวิตนี้ต้องมีพันวัดค่ะ ในภาพนะคะจะเป็นกิจกรรมลงรักปิดทองเสริมบุญบารมีนะคะ ซึ่งจัดขึ้นเป็นรุ่นที่ 10 แล้วค่ะ เกือบ 10 รุ่นนะคะ นับรวมแล้วเนี่ยก็เกือบ 400 ท่านแล้วนะคะ ที่มาเรียนการลงรักปิดทองนะคะ ซึ่งเป็นการปิดทองทึบและเน้นการบูรณะพระที่บ้านค่ะ รวมไปถึงยังสร้างสมาธินะคะ ให้เวลาทำเนี่ยเรามีสมาธิเพิ่มมากขึ้นนะคะ จดจ่ออยู่กับงานนะคะ กิจกรรมนี้นะคะจะจัดเป็นประจำเกือบทุกเดือนนะคะ ก็คือจะเป็นกิจกรรมครึ่งวันค่ะ แล้วก็จะเป็นเวิร์กช็อปที่อาจารย์จะบรรยาย จากนั้นเนี่ยจะให้นักเรียนลงมือทำค่ะ ในขั้นตอนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนทำความสะอาด การลงยาง และการปิดทอง รวมไปถึงการกด แล้วก็การปัดด้วยค่ะ ในห้องนะคะเราจะมีทั้งอาจารย์แล้วก็ทีมผู้ช่วยค่ะ ก็จะเดินดูอยู่ตลอดเลยนะคะ และท่านใดเนี่ยมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถยกมือถามได้ตลอดเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นกิจกรรมที่เหมาะกับทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ ถ้าเป็นผู้ใหญ่นะคะ เคยมีนักเรียนพาคุณพ่อมา เพราะว่าป้องกันการเป็นอัลไซเมอร์ค่ะ และก็เคยมีคุณแม่นะคะ พาคุณลูกมาเพื่อให้หยุดเล่นมือถือสักครู่หนึ่งก็ยังเป็นเรื่องดีนะคะ สังเกตไหมคะว่าทุกคนเนี่ยทำได้อย่างคล่องแคล่ว เพราะว่าทุกคนเนี่ยได้รับการสอนจากอาจารย์นะคะ โดยอาจารย์เนี่ยจะบรรยายเป็นช่วงๆ แล้วก็ให้นักเรียนทำเป็นช่วงๆไปค่ะ กิจกรรมนี้นะคะ เพจชีวิตนี้ต้องมีพันวัดนะคะ จัดขึ้นเป็นประจำ แล้วก็ราคาอยู่ที่เพียงท่านละ 599 บาทค่ะ ถามว่า 599 บาท เรามีอะไรให้บ้าง หรือว่าท่านต้องเตรียมอะไรมานะคะ สิ่งที่ทุกท่านต้องเตรียมมาก็คือพระพุทธรูป หรือองค์เทพ หรือจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆก็ตามนะคะ อย่างท่านนี้นำหน้ากากมาเนาะ ที่ต้องการจะลงรักปิดทองนะคะ ก็นำมา อย่างที่สองค่ะ ก็คือนำกระดาษแข็งนะคะ เพื่อมาลองเวลาเราหมุนองค์พระนะคะ คล้ายๆกับเวลาทำขนมเค้กเพื่อนๆนึกออกไหมคะ สิ่งที่3นะคะ ก็คือทิชชู่เปียกค่ะ เพื่อมาใช้ตอนทำความสะอาดนะคะ และที่4นะคะ ก็คือ แมสค่ะ เพื่อป้องกันฝุ่นของทองนะคะ สังเกตไหมคะเนี่ยอาจารย์พัดก็มาช่วยลูกศิษย์นะคะในการทำด้วย ก็เรียกได้ว่าทำไปเดินดูไป สงสัยก็ยกมือถาม จบงานก็มาถ่ายรูปร่วมกัน 3 ชั่วโมง เป็นเวลาที่รวดเร็วมากๆเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเรามีการรับสมัครอยู่นะคะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถเข้าไปทักที่เพจชีวิตนี้ต้องมีพันวัดได้นะคะ ว่ารุ่นต่อๆไปเนี่ยจะจัดขึ้นเมื่อไหร่แล้วก็วันไหนนะคะ และถ้าท่านใดสะดวกเนี่ยก็สามารถสมัครแล้วก็เตรียมมาสนุกและมีความสุข รวมถึงได้เห็นองค์พระพุทธรูปนะคะ ที่สดใสสวยงามมากเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ นี่นะคะ อาจารย์สาธิตวิธีการอยู่นะคะ และนี่ก็คือนักเรียนทำตามค่ะ ไม่ยากค่ะ แต่ก็ไม่ง่าย ทุกคนทำได้แล้วก็พิสูจน์มาแล้วนะคะ ว่าทำได้จริงค่ะ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ